สวัสดีครับ ผมซาตานเทรดเดอร์ครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง การเทรดที่หลายๆคน อาจจะใช้กลยุทธ์แบบ multi time frame นะครับ หรือว่าการดูหลายๆ time frame ทีนี้ เครื่องมืออย่าง stochastic ก็หลายๆคนก็น่าจะเป็นที่นิยมใช้ในการเทรดนะครับ ทีนี้ถ้าเรา เอา stochastic ขึ้นมานะครับ ขอเซตค่าเป็น 933 นะครับ ทีนี้เราจะได้ stochastic ที่ มีค่า 933 อยู่บนชาร์ตนะครับ กรณีเราอยากจะดู หลาย ๆ time frame พร้อมกันนะครับ ปกติเราก็จะเช็ค สมมุติว่าเรามี time frame หลักเป็น time frame 1 ชั่วโมง แล้วเป็น time frame ที่เราจะใช้เข้าสัญญาณเป็น15 ที แล้วอาจจะดู 4 ชั่วโมงเป็น time frame ที่เป็น master time frame ที่ไว้ พิจารณาเทรนด์นะครับ เราก็จะเปิด เปลี่ยน time frame ไป ดู 1 ชั่วโมงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ 4 ชั่วโมง แล้วก็กลับมาดูหาจังหวะเข้าใน 15 ที เป็นต้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะดูทำ indicator ที่ดูตัว stochastic เนี่ยพร้อมๆกันหลายๆ time frame นะครับ ใน tradingview จริงๆ เราก็สามารถจะ เรียก stochastic เนี่ยขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตปรับ อันนี้แล้วแต่จะใช้นะครับ 933 เราสามารถที่จะ จับมันรวมเข้าไป เราจะเลือก time frame ตรงนี้เป็น 1 ชั่วโมงนะครับ สมมุติว่าเราอยู่บน time frame 15 ที เราก็จะมี time frame 1 ชั่วโมง แล้วก็จะมี time frame ที่ใหญ่กว่านั้นเป็น time frame 4 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ เราจะได้เส้น stochastic นี้ ปึ๊บ เราสามารถ จะเอามันไปรวมกัน ครับ ตอนนี้เราจับ stochastic ทั้ง 3 time frame มารวมกันอยู่ในที่เดียวได้นะครับ เราก็จะสามารถ cluster หรือสามารถหา confluence ในการเล่น overbought oversold ของตัว indicator stochastic ได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็อย่างที่เห็นเลยครับ เส้นพอมารวมกันเป็น multiple time frame นี้แล้วก็จะเกิดความยุ่งเหยิงเลยนะครับ ทีนี้ ก็จะมีวิธีที่เราสามารถที่จะ ทำได้ก็คือถ้าเกิดว่าเราสามารถเขียน indicator ขึ้นมาเองได้ เราอาจจะเปลี่ยนใช้เทคนิคการเปลี่ยนการ visualize ของตัว indicator นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง นิดนึง นะครับ ให้ดูอย่างเช่นตัวนี้ที่เขียนขึ้นมาเมื่อกี้ปึ๊บ สองตัวนี้เป็น ความหมายอย่างเดียวกันเลยนะครับ คือเป็น stochastic 3 time frame ทีนี้เราใช้เทคนิคการเปลี่ยนรูปแบบการ visualize ของ Data เท่านั้นนะครับ ก็จะช่วยให้เราสามารถดู Data ได้รู้เรื่องยิ่งขึ้นนะครับ จะสังเกตว่าเส้นเนี่ยก็คือเส้น Sto 4 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี แสดงถึงสีเขียวสีแดงก็คือจุดตัด ของตัวเส้น Sto นะครับ ตัว เส้นของ time frame 1 ชั่วโมงก็จะเห็นว่า เนี่ยนะครับ อันนี้สีเหลือง ก็เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบของ histogram แทนนะครับ แล้วก็แสดงคนละสีเวลา เส้นเปอร์เซ็นต์ K กับเปอร์เซ็นต์ D อยู่เหนือและอยู่ใต้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นของ time frame 15 time frame ปัจจุบันที่เราอยู่ก็จะเป็น ตัว เส้น สีฟ้าและก็สีส้มแทนแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะสามารถทำให้เราดูง่ายขึ้น สังเกตว่าในบางจังหวะเราสามารถจะดูตัว cluster หรือว่า confluence ของการ อยู่ในตำแหน่ง oversold เนี่ยได้ชัดเจนขึ้นนะครับ เช่นในจังหวะ ลงมาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ขึ้นไปอยู่ในโซน overbought แต่ว่า time frame ตัว 4 ชั่วโมงยังลงอยู่นะครับ ส่วน time frame 1 ชั่วโมงกำลังจะขึ้น ก็ขึ้นต่อตาม time frame 1 ชั่วโมง จนจังหวะนี้ ก็เป็น cluster กันระหว่างตัว time frame 15 กับ time frame 1 ชั่วโมงที่เป็นจังหวะ overbought นะครับ ก็ เป็นจังหวะที่สามารถเล่น short ลงมาได้ เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการ รูปแบบการใช้ indicator เป็น multiple time frame แล้วเอามาใส่ อยู่ในที่เดียวกัน แล้วก็เอามารวมเป็น indicator ตัวเดียวเพื่อให้สามารถดูง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะมีตัวอย่างอยู่ในคอร์สตัวใหม่ที่เป็นคอร์สสร้าง indicator ด้วย Pine Script นะครับ เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่จะพูดถึง